วันนี้ค่ะหลายคนเนาะคนที่เป็นผู้บริโภคอะค่ะ เขากลัวการกินชาเพราะอะไรคุณอยากรู้ไหม เขากลัวว่าเขาอะค่ะ เฮ้ยซองชามาจากพลาสติกหรือเปล่า มาจากอะไรอะเชือกมาจากอะไร แล้วกินนานๆสะสมไหมเคยมีข่าวจำได้เลยเคยมีข่าวว่าถ้ากินเม็ดพลาสติกถ้ากินแบบซองพลาสติกที่โดนความร้อนไปนานๆแล้วถ้ากินเป็นปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีตลอดชีวิตโอ้ไปตกค้างแน่นอนถูกต้องไหมเขาจะกลัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ present ได้ก็คือซองทำมาจาก เยื่อใบหม่อนเชือกทำมาจากเยื่อใบหม่อนและที่สำคัญที่สุดนะคะตรวจแล้วถึง DNA นะคะว่าทำมาจากพืชจริงไหมตรวจโดยใครตรวจโดยฮาลาลค่ะแล้วก็มีใบ cer มีทุกอย่างครบถ้วนหนึ่งคนกินกล้ากินแล้วสิ่งแรกอ่าสบายใจแม้กระทั่งซองยังทำมาจากใบหม่อนทำมาจากอ่าสมุนไพรนะคะทำมาจากพืชนะคะทีนี้ค่ะ กลัวกลัวว่าร่างกายเราจะได้รับวิตามินซีไม่ครบก็ไปซื้อเม็ดวิตามินซีเม็ดฟงเม็ดฟูอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ผิดนะคะแต่ไหนๆเราก็มีของดีแล้วนะคะ คุณก็เทน้ำร้อนนะคะเดี๋ยวดูกันนะ อ่ะเทน้ำร้อนนะคะอ่าใส่เข้าไป โอ้ยน้ำยังร้อนอยู่เลยนะคะเทน้ำร้อนใส่เข้าไป อ่ะอยากให้คุณเห็นนะคะ แต่เอาใกล้ตัวเองก็เดี๋ยวน้ำร้อนลวก เทเข้าไปนะคะถ้าถ้าจะให้อร่อยนะคะก็ไม่ต้องเต็มแก้วมาก เพราะมันเข้มมาก นะคะอ่าให้ดูให้ดูให้ดู อ่าพอเสร็จแล้วนะคะดูนะ นี่นะคะ คุณเห็นไหม สิ่งที่มันออกเขียวๆไม่ต้องอะไรมากค่ะใบเตยหอมมาเลยแดงๆตามมาคือกระเจี๊ยบกับคำฝอยแต่สีแดงจะออกจากกระเจี๊ยบซะส่วนใหญ่นะคะทีนี้แค่นี้ค่ะจริงๆแล้วเพียงพอมากสำหรับถ้าเรารักจะดูแลสุขภาพนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ซองกินไปได้ตลอดเพิ่มออกซิเจนในร่างกายถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้มีรสอมเปรี้ยวอยากได้วิตามินซีคุณบีบมะนาว คุณเชื่อไหมอร่อยจนลืมไม่ลงเสร็จแล้วค่ะคุณก็บีบเข้าไปนะคะบีบมะนาวเข้าไปแล้วแต่คุณชอบเลยนะคะสำหรับครูก็ชอบแบบเปรี้ยวปี๊ดปี๊ดแค่บีบนะคะน้ำลายครูก็แบบสุดจะสอแล้วนะคะบีบมะนาวลงไปค่ะเห็นไหมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นชามะนาวอ่าชามะนาวที่จะทำให้คุณนะคะได้รับวิตามินซีที่สูงมากจากมะนาวแล้วมะนาวโดนน้ำร้อนนะคะก็จะได้ในเรื่องของความสดชื่นกินเข้าไปแล้วเพิ่ม อุณหภูมิในร่างกายได้รับวิตามินซีได้มีออกซิเจนเพิ่ม ผู้คนที่เขารักตัวเองสนใจในเรื่องของสุขภาพแต่เขายังไม่ได้รู้ลึกเขายังไม่รู้จริงเขากลัวเขากลัวว่ากินมากไปจะตกค้างเขาไม่รู้ว่าเราไม่มีคาเฟอีนเขาไม่เคยรู้เลยว่าเราเอาไปตรวจสอบแล้วคุณภาพของเราไม่มีสารเจือปนไม่มีสารพิษไม่มีสารประหลอดไม่มีสารลดความอ้วนสมุนไพรทุกอย่าง เขามีฤทธิ์ในตัวเขาเอง ไม่ต้องไปอะไรเขาเลยเขามีฤทธิ์ในตัวของเขาอยู่แล้วค่ะ